เริ่มมีผมหงอกตอนอายุเท่าไหร่ถึงเรียกว่าผมหงอกก่อนวัย โดยปกตินะคะ เมื่อคนเราเนี่ยเข้าสู่วัยกลางคนอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยเส้นผมบนหนังศีรษะค่ะ ก็จะเริ่มมีผมหงอกแล้วนะคะ ซึ่งคนรอบตัวเราค่ะ มักจะทักว่าเป็นเพราะเราแก่ลงหรืออายุมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งการเกิดผมหงอกก่อนวัยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะขึ้นอยู่กับเชื้อชาติค่ะ ส่วนชาวเอเชียแบบเราๆเนี่ยนะคะ การจะเป็นผมหงอกก่อนวัยเนี่ยจะเป็นกันก่อนอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ และสำหรับอีกหนึ่งทางแก้ที่น่าอยากจะแนะนำนะคะน่าอยากจะแนะนำให้เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็อ่อนโยนต่อหนังศีรษะของคุณจริงๆ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เปปไทด์ My Organic Hair Tonic ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเขาเป็นเปปไทด์เป็นออร์แกนิก ช่วยลดผมหงอกของคุณได้จริงๆนะคะ เปลี่ยนผมขาวให้กลายเป็นผมดำด้วยเคสรีวิวที่น่าเก็บมาแล้วกว่า สามหมื่น เคส นั้นมั่นใจมากๆค่ะ ว่า My Organic Hair Tonic ตัวนี้จะช่วยลดผมหงอกของคุณได้จริงๆ